ทำไมนางเอก MV มันไม่ใช่แพท ณปภา
วันโอ้โหวันนั้นโทรแล้ว
ทำไมถึงเป็นโยชิ
ต้องบอกเลยว่าคือด้วยความที่ถ้าน้องแพทแบบจำได้คือมิวสิกวิดีโอพี่ไอซ์อ่ะก็จะมีนางเอกวิดีโอที่ค่อนข้างแบบน่าจดจำมาตลอด
ถูก
คุณเป้ยปานวาด
ถ
คุณชมูพู่อารยา
ก ถูก
คุณเต้ยจรินพร คุณแพทณปภายังไม่ได้เล่น <laughs> โอเค
ถูก ยังไม่ไปยังไม่ได้ไป
โอเคก็
โอ้ทำไม ถึงเป็นสาวโย
พอสอนี้ครับกับเพลงยกมาทั้งสวนที่เปรียบเปยถึงว่าเอ้ยพริกมะพร้าวอะไรก็ตามแบบไม่มีทางเท่าคนนี้สะเดี่ยวเท่าเธออะไรเงี้ย
เรื่องจริง
ก็ต้องน้องโยชิ
พอเห็นเป็นโยชิแพทพูดเลยว่า
ใช่ไหม
ครบ
ใช่ไหม
ไม่มีใครเท่าเขาแล้ว
ครบ จริงๆครับ
และพระเอก
เป็นน้องอันนี้ภูมิใจนำเสนอเลยเป็นน้องเป็นศิลปินที่เคยมีโอกาสเดบิวต์เป็นบอยแบนด์ด้วยแล้วก็ตอนนี้แบบกำลังน่าจับตาเลยเดี๋ยวรอดูน้องสมุย
นี
หล่อคม่เข้มไทยๆ
ที่สุดเหมาะกับเพลงเลย
เหมาะกับเพลงมาก
แล้วทำไมต้องยกมาทั้งสวน ตอนที่เราทำไมต้องเป็นเพลงยกมาทั้งสวน
อย่างนี้เลยน้องแพทเหมือนที่บอกเลยว่าคือด้วยความที่คุณฟ้าใหม่คุณน้ำแล้วก็ทางแกรมมี่โกรู้สึกว่าเหมือนพี่ไอซ์กลับมาทำงานทั้งทีอ่ะไม่อยากให้พี่ไอซ์กลับมาแค่มะม่วงหนึ่งลูกส้มหนึ่งผลคืออยากให้แบบ
เบา
ยกมาเลยแบบทั้งสวนอะไรเงี้ยให้มันดูแบบภาพให้มันดูใหญ่แล้วใหญ่แค่ไหนแล้วพี่แบบผู้ใหญ่เล่นใหญ่มากไปจอโปรเจคเตอร์ที่อโศกู
ทั้งสวน ถ ก
แล้วให้พี่ไปยืนเต้นตรงนั้น
เนี่ย
ใหญ่โตมากพี่ตื่นเต้นขนลุกเกือบเต้นไม่เสร็จต้องเข้าห้องน้ำขนลุกใช่
สุดยอด ซึ่งอันเนี้ยหลายๆคนบอกว่าการที่พี่ไอซ์กลับมา
ครับ
เป็นเพราะอยู่ในช่วงที่กำลังจะขอโทษนะคะ
ครับ
เหมือนกับจะลง
อ่าฮะ เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยเนี่ย
ขาลง
ก็ถ้าแขกรับเชิญเป็นอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องมีหรอกพิธีกรน่ะเอาจริง
พี่เดี๋ยวคนไม่เห็นภาพ
ก็คือให้เขาสัมตัวเองไป
ขาลงใช่ไหมเข้าใจเหมือนแบบว่ามันก็มีนะมันเป็นธรรมดาคนก็อาจจะคิด
อ่ะจริงๆมันก็มีไหมอ่ะถามพี่ไอซ์ว่า
มีเหมือนแบบเอ๊ะกลับมาทำเพลงเพราะว่าเหมือนแบบไม่มีอะไรจะทำขาลงแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เอาอย่างนี้ ต้องมีคนคิดว่าอย่างนี้แน่เลยว่าเที่ยวจนเงินหมด
<laughs> ไม่ขนาดนั้นคือพี่ไอซ์จะบอกแบบนี้ว่าอย่างที่พี่ไอซ์เล่าไปตอนแรกอะครับว่าผู้ใหญ่เขามองเห็นว่าเฮ้ยมันยังสามารถทำฟังก์ชันหรือว่าคือตัวพี่ไอซ์เองอะยังมีความเป็นคนเงินคนทองไม่เรียกตัวนะเรียกคนเงินคนทองคือพี่ไอซ์ยังมีความเป็นแบบคนเงินคนทองที่สามารถต่อยอดได้เอาอย่างนี้พูดง่ายๆคือไม่มีนักลงทุนคนไหนยอมที่จะลงทุนกับหุ้นตัวที่มันตายแล้วหรือธุรกิจที่เจ๊งไปแล้วเพราะฉะนั้นการที่เขาจะลงทุนเนี่ยเขาจะต้องมองเห็นศักยภาพไม่ห้ามพี่เหรอ
ชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วว่าพี่ไอ
เขาจะต้องมองเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งว่ามันน่าจะไปต่อได้อะไรเงี้ยซึ่งพี่ก็ดีใจครับขอบคุณโอกาสอันยิ่งใหญ่จาก
เนาะ
GMM Music ครับ